พี่น้อง ยายปาปลูกโหระพากับนางรักนะคะ นี่นางรัก อันนี้โหระพานะคะพี่น้อง ก็ยายปาซื้อโหระพากับนางรักมาจากร้านเวียดนามเนาะนะคะ ซื้อแล้วยายปาก็เด็ดใบเด็ดยอดใส่กระปุกไว้นะคะ ยายปาก็เลย เอ๊ะ อยู่เมืองไทยฉันก็เสียบเสียบกับดินก็ติดนะ หรือเราแช่น้ำมันก็ติดเนาะนะคะ ยายปาก็เลยนึกขึ้นได้เนาะ เขามีคนที่เขาทำคลิปลง YouTube นะ ยายปาก็เลยเข้าไปดูนะ วิธีทำโดยที่เราไม่มีดินน่ะ ต้องใช้แบบไหนนะ พอดียายปามีกล่องโฟมอยู่นะ ยายปาซื้อทุเรียนมากินก็ได้กล่องโฟมมานะคะ หนึ่งอัน ยายปาก็เลยตัดถุงดำนะคะ ถุงขยะนี่แหละนะ ตัดถุงดำมารองแล้วก็ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำแล้วยายปาก็มาเจาะเนี่ย เจาะฝานะคะ เจาะฝา ที่จริงมันต้องใช้อะไรนะ เป็นตะกร้าเล็กๆ อะนะ เพาะชำนะคะ แต่นี่ยายปาไม่มี ยายปาก็เลยใช้ขวดน้ำนะคะ ตัดเอาตรงที่ว่าปากขวดอะนะคะ ประมาณคืบหนึ่งนะคะ แล้วก็เจาะรูนะคะ พอที่จะยัดลงไปนะคะ แล้วยายปาก็มีซื้อ ไม่ได้ซื้อเนาะ มีอยู่แล้วนะคะ ก็คือฟองน้ำนะคะ ยายปามีฟองน้ำที่มันแผ่นอะ ยายปาก็เอามาห่อหุ้มตัวเนี้ยนะคะ ห่อหุ้มก้าน แล้วก็ที่เราจะเอาแช่น้ำอะนะคะ ห่อหุ้มก้านเพื่อซึมดูดซับน้ำเนาะนะคะ เอาแหย่ลงไปในที่ปากขวดอย่างเงี้ยนะคะพี่น้องนะคะ เสร็จแล้วก็แช่ไว้นะคะ เนี่ยค่ะ 2 วันวันนี้เนาะ แตกใบแล้วเห็นไหมคะพี่น้อง เนี่ยใบนะคะ แตกใบแล้วนะ เนี่ย ใบอ่อนนะคะ อันนี้ก็แตกนะคะ เนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ เริ่มแตกแล้วนะคะ นางรักนี่ยายปายังไม่รู้เนาะนะคะ นางรักนี่ยังไม่รู้ เพราะว่าไม่เคยนะคะ แต่ก็เห็นข้างล่างแตกแล้วนะ เนี่ย ข้างล่างแตกแล้วนะคะ ข้างบนนี่ยังไม่เห็นนะ หรือกำลังปิๆ นี่เปล่านะคะ นะ แต่ว่าโหระพานี่แน่นอนอยู่แล้วนะคะ โหระพานี่แตกให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ เนี่ย นะ เนี่ยค่ะ เนาะ ยายปาก็ใช้วิธีทำแบบเนี้ย แต่ดูก่อนนะ นี่เพิ่งทดลองทำครั้งแรกนะ ที่ใช้ไม่ใช่ดินแต่ใช้น้ำแทนเนาะนะคะ น้ำนี่ยายปาใส่อะไรบ้าง ยายปาใช้น้ำประปาเนาะนะคะ แล้วยายปาใส่ผงชูรสลงไปนะ <laughs> ประมาณ 2 ช้อนเนาะนะคะ น้ำก็หลายลิตรอะนะ ยายปากะบ่ถูกว่าน้ำกี่ลิตรเนาะ แต่ว่ายายปาใส่กับน้ำไปก็คือผงชูรสเรานี่แหละนะคะ ยายปาใส่ลงไปแล้วก็เกลือประมาณ 2 ช้อนนะคะ เกลือป่นน่ะนะคะ ใส่ 2 ช้อน ผงชูรส 2 ช้อนนะ ยายปาใส่ลงไปนะคะ 2 ช้อน 2 ช้อนในกาแฟนะคะ เนี่ย ก็รอดูนะคะว่าเดี๋ยวยายปาจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะว่าเวลาเขาแตกใบแล้วนะคะ จะขนาดไหนเนาะนะคะ แต่อันเนี้ยก็คือแตกละเนี่ยนะคะ 2 วันเองนะคะ เนี่ย แต่ก่อนที่ยายปาจะมาเพาะว่าอันเนี้ยมันยังไม่งอกนะคะ แต่ยายปาเอาใส่ในขวด เอาใส่ในแก้วไว้อะนะคะ แก้วแล้วแช่น้ำไว้ก่อนแล้วเนาะนะคะ เนี่ยค่ะ เนาะ